คุณมีปัญหาแขนกระพือกันไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมสะบัดแล้วมันกระพือนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ คุณก็ต้องดูว่าไอ้ส่วนที่มันกระพือเนี่ย มันคือกล้ามเนื้อหรือว่าไขมันนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันคือกล้ามเนื้อหรือไขมัน คุณก็เกร็งค่ะ ถ้าคุณเกร็งแล้วคุณจับแล้วพบว่าไอ้ส่วนที่คุณจับเนี่ยมันแข็งมันเกร็งได้นะคะ ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ไขมันค่ะ มันคือกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่าอย่างหลายๆท่านนะคะ ก็จะมีไขมันสะสมไว้ที่หลังแขนเนี่ย อยากจะเอาออกซะเหลือเกินค่ะ มันก็จะมีวิธีอยู่ สองวิธีค่ะ ข้อหนึ่ง คุณต้องคุมอาหาร หลีกเลี่ยงน้ำตาล แล้วก็ทานแป้งน้อยๆนะคะ เอาไว้เรื่องแป้งเนี่ยเราจะมาคุยกันนะคะ กระซิบบอกไว้นิดนึงว่าบางคนเขาทานแป้งได้ แต่หากคุณทานแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ย ให้คุณทำกลับกัน ก็คือหากคุณทานแป้งแล้วไม่ดีขึ้น ให้คุณลดแป้งจนงดแป้งค่ะ ข้อสองนะคะ การออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อค่ะ มันช่วยทำให้เรานะคะ มีระบบเผาผลาญมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะ ในเมื่อเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น บี เอ็ม อาร์ สูงขึ้นนะคะ เรากินอาหารเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเราจะมีการเบิร์นพลังงานมากขึ้น และร่างกายก็จะค่อยๆนำไขมันในแต่ละส่วนนะคะ ทั่วทั้งร่างกายไม่ได้เฉพาะส่วน ค่อยๆนำออกไปใช้ ทั้งสองวิธีนี้นะคะ จะช่วยเสริมการทำให้เป้าหมายในการลดไขมันเฉพาะส่วน หรือว่าลดไขมันทั้งตัวของคุณนะคะ ไปตามเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาออกกำลังกายใน part ของทำอย่างไรให้หลังแขนเรา firm โดยท่าออกกำลังง่ายๆค่ะ ใช้เพียงดัมเบลหนึ่งคู่เช่นเคย สำหรับแนนวันนี้จะใช้แค่ สามกิโลค่ะ เพื่อที่จะได้ทำท่าให้ถูกต้องนะคะ ให้คุณลองใช้ดัมเบลที่คุณสามารถ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมี part แถมนะคะ ไปทำท่าออกกำลังกายใน part ของหน้าอกกันค่ะ โดยที่เราจะเน้นไปที่หน้าอกส่วนบนค่ะ เราจะทำการนอนชันหัวเข่า เขม่าหน้าท้องเอาไว้นะคะ วิธีการเล่นหลังแขนเนี่ย เราจะชูแขนขึ้นสองข้าง มันจะเป็นแนวเดียวกับหัวไหล่ ข้อมือข้อศอกหัวไหล่จะเป็นแนวตรงแนวเดียวกันค่ะ เวลาเล่นท่า tricep extension เป็นท่าแรกนี้นะคะ เวลาเราเล่นเนี่ย ต้องระวังในเรื่องของศอกกลาง บางทีเราจะบานศอกออกแบบนี้นะคะ แล้วดันขึ้น ซึ่งมันไม่ได้ใช้แรงจากหลังแขนอย่างเต็มที่ และอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณฝึกนะคะ บีบศอกเข้าหากันค่ะ สมมุติเราจับดัมเบลบีบศอกเข้าหากันเสร็จ ลง และขึ้น ลง และขึ้น จะไม่มีการบานศอกออกนะคะ ไม่บานออกแบบนี้นะคะ พยายามหุบเข้าหากันค่ะ เราพับลงและขึ้น เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวพอครึ่งทางแล้วจะเปลี่ยนตำแหน่งการทำให้ดูนะคะ เราจะได้เห็นชัดๆ เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหมคะว่ามันขนานกันตลอด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า ลดแขนลงค่ะ จะทำให้ดูในแนวนี้ แนว แนวหันข้างให้ดูนะคะ จะได้ดูว่าข้อศอกเนี่ยในแนวด้านข้างจะอยู่ในแนวไหนนะ อ่ะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ ตอนเอาลงเราก็ค่อยๆลดศอกลงค่ะ เราก็มาทำเซตที่สามกันต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ท่าแรกของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูท่าที่สองกันนะคะ จะคล้ายๆกันค่ะ แต่ต่างกันที่การพับข้อมือนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูในแนวที่จะหันหัวไปทางกล้องค่ะ เราจะทำต่อเนื่องไปเลยนะคะ สามเซตค่ะ หวังว่ากล้องจะเห็นนะคะ อ่ะ เห็น พอลง เรายังคงรักษาตำแหน่งแขนไว้เหมือนเดิม พอลงเราบิดข้อมือค่ะ แล้วเราก็บิดกลับตอนเราขึ้น หนึ่ง มันก็จะไปโดนที่หลังแขนคนละพาร์ทกันนะคะ เพราะว่าหลังแขนของเราเนี่ยเรียกว่า tricep สี่ tricep แปลว่าสามค่ะ แสดงว่าจะมีกล้ามเนื้อนะคะ อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด สาม ชิ้น หก เจ็ด การเกร็งหน้าท้องจะช่วยทำให้เรามีแรงได้ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สังเกตที่ข้อศอกจะไม่บานนะคะ สิบสี่ สิบห้า เวลาลดแขนลงเราก็พับศอกลง เซตที่สองนั้นนะคะ เราจะทำให้ดูโดยการหันข้างให้ค่ะ เราจะได้เห็นชัดๆนะคะ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยค่ะท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ หากคุณสังเกตนะคะว่าเวลาเราทำนะคะ ข้างที่เราไม่ถนัดจะเป็นข้างที่เรารู้สึกล้ามากที่สุดค่ะ นั่นคือข้อดีนะคะของการออกกำลังกายโดยใช้ดัมเบล เพราะว่าเวลาใช้ดัมเบลเนี่ยเราจะแยกซ้ายและแยกขวากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งซ้ายและขวาจะต้องออกแรงเพื่อยกน้ำหนักเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นข้างไหนที่อ่อนแรงกว่าก็จะต้องออกแรงมากกว่า เพราะสำหรับแนนตอนนี้นะคะ หลังแขนซ้ายเนี่ยร้อนแล้วก็รู้สึกเมื่อยล้ามากกว่าหลังแขนขวาค่ะ เซตที่ สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนีบข้อข้อศอกเอาไว้นะคะ เจ็ด อย่าบานออกนะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปค่ะจะเป็นการเล่น ไทรเซปท่าที่สามนะคะอ่ะเดี๋ยวขยับตัวหน่อยจะได้เห็นกันชัดๆ แขนอยู่กลางกล้องนะคะ เรียกว่า tricep kickback ค่ะ บางทีนะคะเราอาจจะใช้การยืนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจยืนค่ะ เรายืนมาเยอะแล้ว เราก็ใช้การนั่งนะคะ ดูนะคะ มือหนึ่งข้างประคองไว้ เข่านะคะ เวลาเราวางอะ เราวางกว้างกว้างนิดนึง เราจะได้มี ฐานของร่างกายค่อนข้างกว้างในการยึดลำตัวให้นิ่ง แอน แอนหน้าอก เขม่วท้องนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ให้นิ่งค่ะ จับดัมเบลนะคะ ยกข้อศอกขึ้นมาไหล่ไม่ต้องเหินนะคะ กดไหล่ลงค่ะ ให้ไหล่สองข้างอยู่แนวเดียวกันนะคะ เกร็งหน้าท้อง แล้วเราใช้การยืดแขนออกไปนะคะ ไม่ได้ใช้การสะบัด ให้ใช้การยืดนะคะ อ่ะเริ่ม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หลังตรง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปเราก็เปลี่ยนข้างค่ะ ยกศอกขึ้นเช่นเคยแล้วก็ใช้การยืดออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมื่อกี้ซ้ายพักแล้วนะคะเพราะเราไม่ได้ทำ เพราะเล่นขวาเพราะฉะนั้นเราก็กลับไปกลับมาได้เลยค่ะในความเป็นจริงนะคะคุณไม่ต้องกลับตัวไปกลับตัวมาแต่อันนี้เนี่ยเพื่อที่ต้องการทำให้ดูค่ะก็เลยต้อง พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะอ่ะมาเซตที่สองข้างซ้ายค่ะ เอาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้องกลับลึกแค่ไหนเจ็ด เก้าสิบองศาแบบนี้แล้วยืดไปก็ได้แปดหรือจะกลับเข้ามาสุดๆแล้วยืดไปก็ได้เก้าข้อสำคัญไม่สะบัด สิบเอ็ดและหัวหัวไหล่เราจะไม่เหินสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะสลับข้างให้ดูตลอดนะคะ ข้างที่ ข้างขวาเซตที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พักไปแล้วนี่อ้าวต่อสิรออะไร แต่หากใครรู้สึกล้าและทำไม่ไหวนะคะก็พักยกก่อนแล้วค่อยทำเมื่อคุณพร้อมนะคะทำแล้วผิดเราควรจะพักและ หยุดแล้วก็เริ่มจัดท่าจัดระเบียบตัวเองใหม่ค่ะอย่าทำไปแบบผิดๆเพราะมันเสียเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะสุดสิเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สลับข้างรอบสุดท้ายแล้วดีจัง อย่าลืมนะคะ หัวไหล่ไม่เหิน ยกศอกขึ้นอย่างเดียว แอนก้นเล็กน้อย หลังตรง เขมวหน้าท้อง ยืด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปนะคะ ท่าที่เราจะทำกันก็คือท่า tricep dip ค่ะ หากคุณมีเก้าอี้แข็งๆนะคะ ขอเน้นว่าขอให้เป็นเก้าอี้แข็งๆค่ะ หากเป็นโซฟานิ่มๆนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บข้อมือได้ เพราะว่ามันนิ่มใช่ไหมคะ ทำให้ข้อมือเราเนี่ย บิดไปแบบนี้อาจจะเจ็บแถวๆนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีแรงลงไปที่ข้อมือของเรา พยายามหา โซฟาหรือว่าขอบบันไดหรือว่าขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียง ที่มันค่อนข้างแข็งหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สำหรับท่า tricep dip นะคะ การที่เราเอาขาเข้าใกล้ตัว มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรายืดขาออกไปไกลๆตัวเนี่ย มันจะทำให้ยากขึ้น หากคุณเป็นมือใหม่ อยากลองทำท่านี้คุณก็เอาขาไว้ใกล้ตัวก่อน เอามือวางข้างลำตัวค่ะ วิธีการ เอาก้นให้พ้นเก้าอี้นะคะ เวลาทำ เราไม่ทำแบบนี้ นะคะ เอาก้นมาใกล้ๆเก้าอี้ค่ะ แล้วก็เปิดหัวไหล่ให้ดี จากนั้น เราพับตัวลง มาด้านหน้าแล้วดันขึ้น หนึ่ง สอง อันนี้แบบง่าย สาม ทำไปก่อน สี่ เพราะมันคือท่าแรก เซตแรก ห้า ของท่านี้ หก เดี๋ยวไม่ไหว เจ็ด แปด อาจจะมี pressure ที่หัวไหล่เล็กน้อย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่นะคะคือหนึ่งเซตของการเล่น tricep dip ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเซตที่สอง เราจะเอาเท้าไปไกลนิดนึงนะคะ แต่ยังคงงอเท้าอยู่ มันจะได้ง่ายขึ้นไปอีกนิดนึง และเซตที่สาม เราจะยืดขาตรงเลยค่ะ มันก็จะเพิ่มความหนักให้เรามากขึ้นนะคะ เรามาเริ่มเซตที่สองกันเลยค่ะ เมื่อกี้เท้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เอาไปไกลนิดนึง นะคะ เอาไปไกลนิดนึงแบบนี้ มุมของแขนนะคะ เรายังเหมือนเดิมค่ะ เอาลงไป ดันตัวขึ้น หนึ่ง สอง เกร็งหน้าท้องช่วยได้ สาม เห็นไหมคะว่าก้นเนี่ยเฉียดกับเบาะเลย สี่ ห้า หก ถ้าไม่ไหว เราจะเริ่มเป็นแบบนี้ค่ะ เจ็ด ซึ่งไม่ถูกต้อง แปด ถอยก้นกลับมา เก้า เห็นไหมหนักขึ้น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเซตที่สาม เราจะยืดขาออกไปไหวไหมนะคะ หากใครมีอาการเจ็บข้อมือก็ให้ขยับเท้าเข้ามาใกล้ตัวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำแบบ advance ค่ะ มาต่อกันเซตที่สามเลยค่ะ เซตนี้นะคะ มันจะ challenge นิดนึงนะคะ ยืดขาออกไป ใครไม่ไหวนะคะ เอาขาหดกลับมาเท่าเดิม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้า หายใจออก ห้า หก เจ็ด แปด หนีบศอกข้างลำตัวไว้เหมือนเดิม เก้า อย่าให้บาน สิบ ห้าทีสุดท้าย สิบเอ็ด อย่าให้ก้นไปไกลเก้าอี้นัก สิบสอง ทำได้สิ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ยอดเยี่ยมมาก บอกกับตัวเอง จบไปแล้วนะคะ สี่ท่ากับท่าของหลังแขนนะคะ เราก็เก็บแรงเอาไว้เล่นใน part ของหน้าอกด้านบนบ้างนะคะ เราก็จะเล่นแค่ท่าเดียวนะคะ นั่นก็คือ push up ค่ะ แต่ว่าเป็น push up ที่เราจะเน้นหน้าอกด้านบนนะคะ โดยที่จะทำยังไงให้เราเน้นหน้าอกด้านบนโดยที่เราไม่มีดัมเบล เราก็จะเอาเท้านะคะ ปลายเท้าเนี่ยเอาไว้บนโซฟาค่ะ หรือว่าจะเอาไว้บนบันไดหนึ่งขั้นหรือบันไดสองขั้นก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเก็บอุปกรณ์อันไม่พึงประสงค์ไปแล้ว เราก็จะมาเริ่มกันนะคะ มือวาง เท้าวาง อ่ะ วางมือกว้าง เท้าก็กว้างได้เช่นกันนะคะ เกร็งหน้าท้องค่ะ พับตัว ทิ้งน้ำหนักตัวโน้มมาข้างหน้า ก้นไม่โด่งนะคะ ไม่งั้นจะเจ็บข้อมือ โน้มมาข้างหน้า กางนิ้วเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ push up ลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เกร็งหน้าท้องเยอะๆ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่อยๆเอาเข่าลงนะคะ หากคุณคิดว่าบันไดหรือว่า ที่ที่คุณเล่นนะคะ มันสูงเกินไป คุณก็อาจจะต้องไปหาสเต็ปหรือว่าอะไรที่มันเตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึง สำหรับเซตที่สองนะคะ พอดีแนนไปเจอสเต็ป ที่ไม่ได้สูงมากนะคะ ก็เลยจะเอามาทำให้ดูโดยที่จะหันหัวไปทางกล้องนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาทำในมุมของ มุมที่เราเห็นด้านด้านถ้ามองจากหัวเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร วางมือกว้างแค่ไหน กางศอกมากแค่ไหนนะคะอ่ะ เห็นไหมเนาะอ่ะนี่นะคะเห็นนะ วางมือกว้างจริงๆ กางศอก ดันตัวขึ้นหนึ่ง สอง สาม ไม่หุบแบบนี้ สี่ไม่หุบแบบนี้นะคะ กางศอกออก ห้า หก เจ็ดเราจะได้ใช้กล้ามเนื้อหน้าอกของเรา แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเกร็งหน้าท้องเยอะๆช่วยได้มากสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เท้าเราสูงขึ้นกว่าแนวแขนของเรา นั่นก็คือเราจะใช้ในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกมากขึ้นนะคะยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งจะใช้มากขึ้นนะแต่พอสูงไปมันก็หนักตอนครั้งแรก ค่อนข้างหนัก ทีนี้เวลาเราออกกำลังกายในท่า push up เสร็จใช่ไหมคะเมื่อเราอยู่แบบนี้เราก็แก้ด้วย สิ่งตรงข้ามค่ะยืดยืดเปลี่ยนลงน้ำหนักไปมากเดี๋ยวข้อมือหักนะคะ อ่ะเรามาทำเซตที่สามกันค่ะเซตสุดท้ายละ วางมือกว้างเช่นเคย สิบห้าทีแบบไวๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใครไม่ทัน ทำตามสไตล์ของคุณเลยค่ะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่หัวโขก สิบห้า โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสี่ท่าบริหารหลังแขนให้กระชับและเฟิร์มนะคะกับหนึ่งท่ากล้ามเนื้อหน้าอกโดยที่เราใช้อุปกรณ์เพียงแค่ดัมเบลหนึ่งคู่นะคะเท่านั้นไปลองทำตามกันดูนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือห้ามบาดเจ็บค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกแปลกรู้สึกเสียวแป๊บตรงไม่ว่าจะเป็นข้อต่อหรือกล้ามเนื้อเราให้เราหยุดนะคะเราก็ลองเช็คดูซิว่ามีอาการบาดเจ็บหรืออะไรหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ SaraNan Fitness ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ